โนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆนะพี่น้องเนาะนะครับ วันที่ 16 กันยายนนะครับพศ2567 ครับ มื้อนี้มุ้ยเว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องนะครับ มารีวิวนะครับ สินค้านะครับก่อนนำส่งลูกค้าเนาะนะครับ เป็น RT 90ครับ นะครับ RT 90โค้ง กระทิงเหล็กครับโค้งกระทิงเหล็กประกบคู่กับนะครับสาลี่ครับสาลี่ที่สวยในจักรวาลเนาะนะครับ ไปสีมาสตาร์ทเครื่องเสียวรถไปส่งคุณได้ครับบัตรนี้ รถไปส่งครับเพราะว่าตัวนั้นผมรีวิวไปแล้ว ดีมีแห้งสุขุทุกคนนะพี่น้องเด้อ ลำลำรวยๆครับ ถูกหวยเด้อ
ซื้อรถไถแถมมอเตอร์ไซค์ไปเลย ไป